สูตรลับหน้าใสผิวใสของพี่เอนะคะ ตอนนี้ไปที่ไหนมีแต่คนถามว่าทำไมพี่เอผิวดีขึ้นทำไมพี่เอหน้าใสขึ้นเนี่ยค่ะ สูตรลับของพี่เอนะคะ ต้องนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ A Secret Collagen กล่องนี้เลยค่ะ เรามีเปลือกสนจากนิวซีแลนด์นะคะ เป็นสารสกัดเปลือกสนจากนิวซีแลนด์ซึ่งช่วยในการยืดของเทโลเมียร์ทุกคนก็รู้นะคะ ทุกคนเราอายุเยอะขึ้นเทโลเมียร์ก็จะสั้นลง ไอตัวเปลือกสนจากนิวซีแลนด์เนี้ยค่ะ มันจะให้เทโลเมียร์เรายาวขึ้นทำให้เราดูอ่อนวัยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็คือไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล เพราะว่าเราใช้ตัวหวานทดแทนเนี่ยค่ะ คนเป็นเบาหวานทานได้นะคะ พลังงานน้อยมากค่ะ 1 ซองนะคะ ในกล่องนี้ 1 ซองอะค่ะ มีแคลแค่ 35 แคลเท่านั้นเองค่ะสำหรับ A Secret เนี่ยค่ะ กินง่ายแล้วอร่อยด้วยอะค่ะ อยากอ่อนเยาว์และข้อเข่าแข็งแรง ต้อง A Secret Collagen นะคะ